วันนี้ขายได้เยอะหรือยัง
เนี่ย
อ๋อยายปั่นมาให้แล้วหนูก็มานั่งเฝ้า
ค่ะ
เราได้แบ่งเบาภาระยายเหรอ คนปั่นมายาย
ยายคนปั่นมานู่น
พอขายได้
จ้ะมอไซค์ก็ขับเป็น
หนูมีอะไรขายบ้างลูก มี
มีผักทองมีผักบางทีก็มี
ผักอ๋อ วันนี้ขายได้เยอะหรือยัง
เมื่อ
ได้เท่าไหร่แล้ว
ได้เยอะยัง
ขายได้เยอะยัง
ได้เยอะแล้ว
เนี่ย
เยอะค่ะ
อ๋อเรียนอยู่เรียนอะไรนะ
ดอนหวายค่ะ
อ๋อ
เรียนนอนหวาย
เราหนูปั่นมายังไงล่ะลูกเนี่ย
ยายปั่นมาให้ค่ะ
อ๋อยายปั่นมาให้แล้วหนูก็มานั่งเฝ้า
ค่ะ
นั่ง อยู่นานไหมวันวันหนึ่ง
โยมของมดยายก็เอามาให้เนี่ยนี่
อ๋อ คือมาช่วยยายขาย
ค่ะ
อายเขาไหมหรือว่าไม่อายหรือกลัวไหม
ไม่เคยอายหรอกตอนนั้น
ไม่กลัว
ชอบ
เทศกาลยิ่งขายดี
ชอบใช่ไหมลูก
ค่ะ
เราได้แบ่งเบาภาระยายเหรอ ที่บ้านยายปลูกผักเหรอ
ปลูกค่ะ
อ๋อ
มีสองบาท
คนปั่นมายาย
ยายคนปั่นมานู่น
โอ้มาขาย
ปั่น อยู่ก็ปั๊มพรทวีชัย
เก่งไหมนี่เก่งเหรอเนาะ
เก่ง
พอขายได้
จ้ะมอไซค์ก็ขับเป็น
อ๋อเหรอ
การรอเรือ
เรียนอยู่ไหนนะเด็กเด็กคนเนี้ย
ลงจ้ะ
เขาเรียนอยู่ดอนหวายนะ
จ้ะ อยู่ดอนหวายอันนี้มือหนึ่ง
เขานั่งขายอยู่นานไหมครับ
นานอยู่
นั่งอยู่คนเดียวเงี้ย
ก็นั่งอยู่ยายที่มาก็มาอยากให้ หลานมานั่งขาย
อ๋อพอยายก็ไปปลูกผักต่อ
จ้ะ
อืม
กล้วย
อันนี้คุณยายเหรอคะ ไม่ใช่
ดูยายอยู่บ้าน ยายเป็นแม่มาให้
เป็นเท่าไหร่